การนำเสนอรายงานแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนรู้ผ่านโครงการ Project Approach ส่งเสริมการคิดอย่างเป็นระบบ ชื่อผู้นำเสนอผลงาน นางสาวพิมพ์ชนก สิริวัฒน์มงคล การจัดการเรียนรู้ผ่านโครงการ Project Approach เป็นกระบวนการแสวงหาความรู้หรือการค้นคว้าหาคำตอบในสิ่งที่ผู้เรียนอยากรู้หรือสงสัยด้วยวิธีการต่างๆ เป็นวิธีการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้เลือกศึกษาตามความสนใจของตนเองหรือของกลุ่ม เป็นการตัดสินใจร่วมกัน จนได้ชิ้นงานที่สามารถนำผลการศึกษาไปใช้ในชีวิตจริง การเรียนรู้ผ่านโครงการเป็นการเรียนรู้ที่ใช้เทคนิคหลากหลายรูปแบบนำมาผสมผสานกันได้แก่ กระบวนการกลุ่ม การฝึกคิด การแก้ปัญหา การเน้นกระบวนการการสอนแบบปริศนาความคิด และการสอนแบบร่วมกันคิด กระบวนการผลิตผลงาน การดำเนินงานกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ผ่านโครงการ Project Approach ส่งเสริมการคิดอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนการดำเนินงานตามกระบวนการ PDCA ดังนี้ ขั้นการวางแผน Plan 1. แต่งตั้งคำสั่งคณะทำงานโครงการการจัดการเรียนรู้ผ่านโครงการ Project Approach 2. ครูผู้รับผิดชอบและคณะทำงานที่เกี่ยวข้องประชุมวางแผน สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่การดำเนินงาน ตามโครงการการจัดการเรียนรู้ผ่านโครงการ Project Approach 3. ศึกษาวิเคราะห์ สภาพปัจจุบันความต้องการนำไปสู่การกำหนดเป้าหมายในการพัฒนา 4. การจัดทำแผนการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินงาน ดู มีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ ระยะที่ 1 เริ่มต้นโครงการ สร้างสังเกตความสนใจของเด็ก ครูและเด็กกำหนดหัวเรื่องโครงการ ระยะที่ 2 พัฒนาโครงการ เด็กกำหนดปัญหาที่จะศึกษา เด็กเรียนรู้การตั้งคำถามศึกษาภาคสนาม การตั้งสมมุติฐาน การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ระยะที่ 3 สรุปโครงการ เด็กรวบรวมสรุป เด็กสิ้นสุดความสนใจในหัวข้อโครงการ เด็กนำเสนอผลงานโครงการ ขั้นตอนการประเมิน เช็ค 1. เด็กประถมวัยอภิปรายสรุปผลการดำเนินงาน 2. ครูผู้สอนรายงานผลการดำเนินงานในที่ประชุม และนำเสนอผลของการจัดการเรียนรู้ผ่านโครงการ ตามวัตถุประสงค์และความสำเร็จของการดำเนินงาน ตลอดจนปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอน 3. ผู้บริหารหัวหน้างานวิชาการดำเนินการนิเทศติดตามการดำเนินงานตามโครงการการจัดการการเรียนรู้ผ่านโครงการ Project Approach ขั้นตอนการปรับปรุงและพัฒนา ACT หลังจากการดำเนินกิจกรรมตามโครงการเสร็จสิ้น นำผลสรุปสะท้อนผลการดำเนินงาน โดยมีส่วนร่วมของผู้บริหาร คณะครู และผู้ปกครองนักเรียน ที่ได้เข้ามามีบทบาทในการชื่นชมผลงานของนักเรียนอย่างสร้างสรรค์ ตลอดจนสะท้อนแนวคิดเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ผ่านโครงการ Project Approach และนำมาวางแผน ปรับปรุงการทำกิจกรรม พัฒนาโครงการ Project Approach ต่อไป ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ ผลการดำเนินงานจากการทำกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ผ่านโครงการ Project Approach ส่งเสริมการคิดอย่างเป็นระบบ ทำให้เด็กมีกระบวนการคิด เป็นลำดับขั้นตอน คิดแก้ไขปัญหา และตัดสินใจด้วยตนเองได้ ช่วยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่ตนเองสนใจ และได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง การจัดกิจกรรมในลักษณะการบูรณาการผ่านการเล่น การลงมือกระทำจากประสบการณ์ตรงอย่างหลากหลาย เกิดความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม รวมทั้งเกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาอย่างมีประสิทธิภาพ มีผู้เกี่ยวข้องมีบทบาทในการช่วยจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย ผลสัมฤทธิ์ของงาน 1. เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการในด้านสติปัญญา ด้านความคิดอย่างมีระบบ เป็นลำดับขั้นตอน คิดแก้ไขปัญหา และตัดสินใจด้วยตนเองได้ดีอย่างต่อเนื่อง 2. ครูผู้สอนมีการศึกษาหาความรู้ วิธีการต่างๆ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนด้วยวิธีการที่หลากหลาย แปลกใหม่ เพื่อพัฒนาตนเอง 3. ผู้บริหาร ผู้ปกครองนักเรียน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยอย่างต่อเนื่อง ประโยชน์ที่ได้รับ 1. เด็กประถมวัยได้ทักษะความคิดอย่างเป็นระบบ โดยใช้การจัดการเรียนรู้ผ่านโครงการ Project Approach 2. เด็กประถมวัยได้สร้างองค์ความรู้เดิมที่มีอยู่แล้ว นำไปต่อยอดกับองค์ความรู้ใหม่ และนำไปใช้ได้อย่างมีความหมาย และในชีวิตประจำวัน 3. เด็กประถมวัยได้ทักษะการคิดแก้ไขปัญหา และตัดสินใจด้วยตนเอง 4. ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัย ปัจจัยความสำเร็จ การดำเนินงานกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ผ่านโครงการ Project Approach ส่งเสริมการคิดอย่างเป็นระบบ มีปัจจัยความสำเร็จดังนี้ 1. เด็กประถมวัยมีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย 2. เด็กประถมวัยมีพัฒนาการในด้านสติปัญญา ด้านความคิดอย่างมีระบบ เป็นลำดับขั้นตอน คิดแก้ไขปัญหา และตัดสินใจด้วยตนเองได้ดีอย่างต่อเนื่อง 3. ครูผู้สอนศึกษาหาความรู้และพัฒนางานอย่างต่อเนื่องด้วยความมุ่งมั่น 4. ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้การส่งเสริมและสนับสนุนในการทำกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ผ่านโครงการ Project Approach ส่งเสริมการคิดอย่างเป็นระบบเป็นอย่างดี 5. โรงเรียนเปิดโอกาสให้จัดนิทรรศการนำเสนองาน และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานอย่างสม่ำเสมอ บทเรียนที่ได้รับ 1. ในการพัฒนาเด็กปฐมวัยจะต้องใช้ความพยายาม ความอดทน และใช้เทคนิคและวิธีการที่หลากหลาย ในการกระตุ้นให้เด็กได้พัฒนาและเกิดทักษะ บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ 2. การปฏิบัติงานที่เป็นระบบมีแนวปฏิบัติที่ชัดเจน มีการสนับสนุน ส่งผลให้งานบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย 3. การพัฒนางานร่วมกัน ความจริงใจในการปฏิบัติงาน การทำงานเป็นทีม การมีส่วนรับผิดชอบ ร่วมกันในการปฏิบัติงาน ความร่วมมือร่วมใจ การเอาใจใส่ เสียสละ การอุทิศตนของบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลให้งานประสบผลสำเร็จได้ผลงานที่มีคุณภาพ 4. เมื่อความสำเร็จสู่เป้าหมายความภาคภูมิใจ ก็คือการที่ได้ทำหน้าที่ที่รับผิดชอบอย่างสมบูรณ์ สามารถพัฒนางานได้อย่างตามเป้าหมาย และพัฒนาในกิจกรรมการเรียนการสอน ทำให้ผลงานเป็นที่ยอมรับของบุคลากร ในหน่วยงาน ผู้ปกครองนักเรียน สถานศึกษาในสังกัด และหน่วยงานภายนอก การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ การเผยแพร่ภาพกิจกรรมการดำเนินงานผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เช่น Facebook LINE ทั้งของโรงเรียนและบุคลากรทางการศึกษา การได้รับการยอมรับ ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และผู้ปกครองนักเรียน ให้ความสนใจและสนับสนุนกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ ผ่านโครงการ Project Approach ส่งเสริมการคิดอย่างเป็นระบบ การขยายผล ต่อยอด หรือประยุกต์ใช้ผลงาน นวัตกรรม หรือแนวปฏิบัติ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการถอดบทเรียน การสะท้อนผลกลับจากการจัดกิจกรรม ร่วมกับผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ถึงปัญหาอุปสรรคและสังเคราะห์ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ นำไปใช้ในการบูรณาการการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ การเรียนรู้เพื่อการต่อยอดและการขยายผล การศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมวิธีการที่หลากหลายในการนำไปต่อยอดและขยายผลกิจกรรม นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ